คันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน นะครับ เลขกลมๆเลยนะครับ ราคานี้ไม่ได้บวกค่าแม็กเพิ่มนะครับ ไม่ได้บวกค่าล้อแม็กนะครับ ก็เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมยังไม่มีการปรับแต่งอะไรเลยนะครับคุณลูกค้า สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับผมวันนี้ก็จะมีรถมารีวิวนะครับเป็น Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับรุ่นนี้ได้มาเป็นตัวเตี้ยนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสอง ตัว V อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นกระจัง โครเมียมนะครับผมตัดกับสีเทาอ่า แล้วก็จะมีเอ่อดีไซน์นะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้ว อ่าด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์ของ Mazda นะครับก็จะดูสวย ดูเรียบหรูตามสไตล์ของเขาที่ได้ดีไซน์ขึ้นมานะครับ อ่ะแล้วก็มาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็ มีเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งชุดอ่านี่ก็เป็นของใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ขนาดยางก็สองห้าห้า ห้าสิบ ขอบสิบแปดนิ้วนะครับล้อแม็กก็เป็น ที อี สามสิบเจ็ดนะครับน็อตล้อใหม่หนึ่งชุด อ่า โอเคนะครับผมแล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับผมรอบคันเลย อ่าอันนี้ก็ได้เป็นสีดำนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม อ่าแล้วก็มาดูทางด้านล้อหลังกันบ้างนะครับล้อหลังก็ ขนาดเท่ากันนะครับผมหน้าหลังขนาดเท่ากันเลยนะครับแล้วก็ตัวถังด้านล่างหรือว่าเอ่อท่อพักอะไรพวกนี้นะครับยัง มีสภาพที่ใหม่พร้อมใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ สายด้านท้ายนะครับผมไฟท้ายนะครับเขาก็จะดีไซน์เข้ามาอยู่ในตัวกระบะ ท้ายด้วยนะครับ มาเข้ามาในฝาท้ายอ่า โอเคนะครับอ่าเราเปิดให้ดูแต่ว่าไฟนี่เขาแยกกันนะครับถ้าไม่แยกกันน่าจะเปิดท้ายไม่ได้ <laughs> อ่าโอเคประมาณนี้นะครับสภาพพร้อมใช้งานรถ ไม่เคยบรรทุกหนักไม่อะไรมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้อ่า ด้านข้างขอบกระบะอะไรพวกนี้นะครับผมของเดิมหมดเลยนะครับไม่มีชนท้ายไม่มีอะไรมาเลย อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม อ่าแล้วก็จะมีกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ นะครับที่ติดตั้งมา ที่กันชนท้าย อ่ามือเปิดโครเมียมนะครับผมด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ สีนี้เงาสะท้อนกลับมาเลยนะครับ ให้ดูว่าเออมันมันดีจริงนะครับ <laughs> สีนี้เงาสะท้อนออกมาเลยครับผม คันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน นะครับเลขกลมๆเลยนะครับผมประมาณ หกพัน บาทนะครับใน ในกรณีที่ออกรถสามบาทนะครับคันนี้ คันนี้ออกรถสามบาทจะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาท นะครับเป็นรถปี สิบห้าจุดสิบหก นะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวราคาจะแจ้งท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูสคบกันอีกทีนะครับ
ก็คือราคานี้แถมแม็กแล้วใช่ไหมคะ
ราคานี้ไม่ได้บวกค่าแม็กเพิ่มนะครับไม่ได้บวกค่าล้อแม็กนะครับก็คือราคานี้ให้ล้อแม็กมาอีกหนึ่งชุดนะครับผม
มีรับประกันให้ไหมคะ
คันนี้ก็รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับผม ทุกอย่างนะครับก็ตามที่บริษัทกำหนดมีกำหนดให้นะครับ
คันนี้กี่ซีซีคะ
คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสอง นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสองตัววี
แค่เปิดได้ค่ะ
สำหรับแครปนะครับ เปิดได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวคุณลูกค้าดูฝั่งนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดฝั่งโน้นให้ดูแล้วกัน ก็ดูไปพลางๆนะครับผมก็ดูตามขอบประตูตามซอก แผงประตูอะไรต่างๆนะครับคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอนนะครับผม
รถเพิ่งเข้ามาเลย
อ่าเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เพิ่งจะล้างเสร็จอ่ารอคิวล้างกันอยู่พักหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่าแล้วก็อาจจะดูฝั่งนู้นไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างก็คือพับพับเลนเออเขาเรียกว่าปรับเลนไฟฟ้านะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้พับไฟฟ้านะครับ อ่าแล้วก็คันนี้นะครับผมอาจจะดูกุญแจก่อนเลย กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับอ่ามาสอง สองดอก นะครับ โอเค อ่าแล้วก็จะดูเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ ก็ภายในนะครับจะคุมโทนเป็นสี สีดำตัดกับสีเทาซะส่วนใหญ่นะครับก็คือจะคุมโทนทึบๆมานะครับผม อ่าแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมคอนโซลก็ อ่ามีแอร์แบ็กนะครับ ด้านนี้ อ่าแอร์แบ็กอยู่ด้านนี้
คนหากันเยอะแต่ว่าหายากใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นหายากนะครับ อ่าอ๋อแอร์แบ็กแอร์แบ็กมีด้านนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยว
เลขไมล์เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน อ่า เลขไมล์นะครับผมไม่ทราบว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ เลขไมล์นะครับอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบกว่ากิโลนะครับ อ่าแล้วก็เช็คระยะหมื่นโลให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็นับ นับหนึ่งจากที่เราได้เลย
คือของเราถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับผม อ่า แอร์นี่เย็น เย็นนะครับแอร์นี่เย็นมากๆเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นก็คือ จะเป็น ซี ดี แบบนี้นะครับ ซี ดี เครื่องเล่นเล่นแผ่นได้ เลือกเรดิโอนะครับผมเสียบสายเชื่อมต่อมือถือพวกนี้นะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับผมได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับคู่กับ ตัว ตัวล็อกแล้วก็ตัวปลดล็อกประตูนะครับผมเพราะว่ารุ่น Ford Mazda อะไรพวกนี้นะครับทั้งเก๋งทั้งกระบะเขาจะดีไซน์มาอยู่ตรงกลางนะครับตัวปลดล็อกปิดล็อกประตูนี้นะครับจะไม่ได้อยู่ตรงแผงประตู อ่าประมาณนี้ อ่าแล้วก็ อ่าเก๊ะเปิด เก็บของนะครับแล้วก็มีช่องกลางตรงนี้นะครับมีช่องกลางตรงนี้
เดียวเลยค่ะ
เกียร์นี้เป็นเกียร์ manual นะครับผมเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นั่นเองนะครับผมเกียร์ถอยก็แค่ยกแล้วก็ดันขึ้นไปแบบนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ถอยอ่าแต่ถ้าใส่เกียร์หนึ่งก็ไม่ต้องยกอะไรก็ใส่ปกติเลย นะครับ
ลองดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะคะคือเครื่องใช้ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อ่านี่สตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทชึ่มเดียวก็ติดเลยนะครับเครื่องยนต์ใช้ดี อ่าแล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนนะครับสะอาดสะอ้าน ไร้ริ้วรอย
กระจกด้วยนะคะ
นะครับ อ่ามีกระจกด้านคนนั่งนะครับด้านคนขับก็ไม่ต้องมีนะครับผมขับรถก็ไม่ต้องส่องหน้านะครับแล้วก็มีไฟ ตรงกลางตรงนี้นะครับอ่า
คือเห็นกันชัดๆเลยนะคะ
ใช่ครับผมมีมีมีไฟแยกเล็กๆนะครับ
ก็ มีรับประกันให้ด้วยใช่ไหมพวกอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม รับประกันให้ทุกชิ้นนะครับผม
คนหกพันก็มีรับประกันนะคะ
ใช่ครับ
ฟรีค่าโอนค่าจัดไหมคะ
ค่าจัดโอนพรบภาษีนะครับผมฟรีนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับผมบาย อ่ะโอเคครับก็มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบนะครับผมขนาดความจุ สองจุดสอง ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ ก็เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมยังไม่มีการปรับแต่งอะไรเลยนะครับคุณลูกค้า ก็ แนะนำนะครับผมสำหรับท่านใดที่หารถไปใช้งานหรือว่าหารถไปสร้างเครดิตอะไรพวกนี้นะครับก็แนะนำเป็นแบรนด์พวกนี้นะครับเพราะว่าคุณลูกค้าจะได้รถที่ปีใหม่ราคาที่ถูกนะครับเครื่องยนต์ก็ คุณภาพเขาก็ดีนะครับผมไม่ใช่ว่า Mazda ไม่ดีนะ Mazda ก็คือดีนะครับ
อันนี้ สี่ซีซีสูบ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเอาเอกสารให้ดูกันเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับ ราคาสคบนะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม ก็เป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบ สองพันสองร้อยซีซีนะครับ คดีสำเนาอันนี้ที่ติดรถมามันอาจจะดูไม่ชัดนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งย้ายเข้านครปฐมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าต้องการดูใหม่ก็ได้เลยนะครับ
ก็มีเล่มพร้อมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ราคาเงินสดเท่าไหร่คะ
ราคานี้เลยครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ถูกนะคะ
ถูกมากเลย
น่าเป็นรถปีใหม่ด้วย
ปี สองพันสิบห้า นะครับ จดทะเบียนใช้งาน สองพันสิบหก
เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าหาสี่ประตูอยู่ยังไม่มา
ใช่ครับผม อ่าโอเคก็ อ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ
ของเดิมเลยนะคะ
ใช่ครับผม ก็จะมีมอก ของบริษัท เอ่อ เกี่ยวกับศูนย์ Mazda Ford อะไรพวกนี้นะครับ อ่า ตี ตีตา Mazda ครับ
รถไม่มีชนแน่นอนนะคะ
ใช่ครับผม มั่นใจได้เลยนะครับ อ่ะ โอเคครับผมก็ฝากกันไปด้วยนะครับ สำหรับ Mazda BT ห้าสิบ Pro สองจุดสอง วี ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ สำหรับ คุณลูกค้านะครับ ที่ต้องการรถหรือว่าต้องการอะไรก็โทรเข้ามาสอบถาม หรือว่ากดติดตามไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรถอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง TikTok ของเราให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม แล้วคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาแนะนำก็ติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ